ให้พัฒนาแหล่งน้ำลุ่มน้ำลำนางรอง โดยสร้างอ่างเก็บน้ำคลองมะนาวที่หมู่บ้านโนนดินแดง ตำบลโนนดินแดง และสร้างเขื่อนลำนางรอง เพื่อควบคุมการจัดสรรน้ำให้แก่เกษตรกรในการเพาะปลูกพืช พระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
สมัยก่อนมันเป็นป่าพวกคอมมิวนิสต์เขาว่าคอมมิวนิสต์เนาะสมัยนั้นนะครับนะ ถ้าเราเข้าไปนี่ก็ต้อง มันจะมีทหารมาตรวจ เขาจะให้ยาทันใจให้ไปแค่1 ซอง แล้วข้าวนี่ไม่เกิน1 โล เอาไปหุงแค่กินแค่วันเดียวหรือคืนเดียวอย่างนี้ครับลำบากมากครับ
อำเภอโนนดินแดงในพุทธศักราช 2520 ต้องเผชิญกับสถานการณ์กลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ขัดขวางการพัฒนาทุกรูปแบบ จนเกิดความสูญเสียทั้งต่อประชาชนและเจ้าหน้าที่ภาครัฐ นอกจากนี้ยังเกิดการปล้นสะดมตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่ทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง จนเป็นเหตุให้ประชาชนต้องอพยพลี้ภัยมาอาศัยอยู่บ้านโนนดินแดงทำให้เกิดความแออัดและการขาดแคลนอาหาร เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงทราบถึงเหตุการณ์และความเดือดร้อนของประชาชนทรงพระราชทานพระราชดำริให้กองทัพบกร่วมกับกรมชลประทานก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองมะนาวขึ้นณหมู่บ้านโนนดินแดง และพระองค์ทรงมีพระราชดำรัสกับแม่ทัพภาคที่ 2 โดยมีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องร่วมกันบูรณาการแผนการพัฒนาโดยจะทำเป็นโครงการพัฒนาแบบผสมผสานในลักษณะสมบูรณ์แบบ เกิดเป็นโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในเขตพื้นที่อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ตามพระราชดำริ
จุดเริ่มต้นของโครงการนะครับคือศูนย์การพัฒนาโนนดินแดงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่แรกของภาคอีสานตอนล่างตามพระราชดำริเมื่อ 31 ตุลาคม 2521 ได้เข้ามาช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยการสู้รบจนสามารถปิดเขตงานของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยลงอย่างสิ้นเชิงได้ ในปี 2526 และภาครัฐได้เข้ามาพัฒนาภายใต้แผนงานอันเดียวกันมีการส่งเสริมอาชีพทุกสาขาเพื่อให้สมาชิกและราษฎรในพื้นที่ประกอบอาชีพหลายๆด้านเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ
ทางสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ท่านก็เลยได้ดำรินะครับให้สร้างอันดับแรกก่อนเลยคืออ่างเก็บน้ำคลองมะนาว เพื่อให้ไว้สำหรับราษฎรนะครับ ได้ทำกินในเรื่องของเกษตรกรรมอุปโภคบริโภค และในปีถัดมาท่านก็ได้ดำริอีกคงจะต้องมีเขื่อนอีกแห่งหนึ่งก็คือบริเวณนี้ก็คือเขื่อนลำนางรองนะครับเพื่อไว้ใช้เป็นแหล่งน้ำต้นทุนนะครับใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคต นะครับ
ทั้งนี้พระราชดำริของพระองค์ในการพัฒนาลุ่มน้ำลำนางรอง ไม่เพียงเป็นการนำประโยชน์ให้กับประชาชนในพื้นที่เท่านั้น หากยังเอื้อประโยชน์ต่อประเทศ ในด้านการป้องกันภัยคุกคามจากกลุ่มผู้ก่อการร้ายทั้งจากภายนอกและภายใน ผลของสงครามทำให้ประชาชนขาดแคลนอาหาร และไม่สามารถประกอบอาชีพได้ ด้วยเหตุนี้ พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปอำเภอโนนดินแดง ในพุทธศักราช 2525 เพื่อรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรจากประชาชน เช่นมะเขือเทศ ข้าวโพดฝักอ่อน โดยมีเกษตรกรในพื้นที่ส่งผลผลิตป้อนเข้าโรงงาน เพื่อให้ความช่วยเหลือด้านการประกอบอาชีพ และสร้างรายได้ที่แน่นอนให้กับประชาชนในบริเวณพื้นที่ ซึ่งปัจจุบันในพื้นที่ลุ่มน้ำลำนางรอง เกษตรกรสามารถสร้างผลผลิตได้ตลอดทั้งปี ในรูปแบบเกษตรครบวงจร ตามแนวทางพระราชดำริของพระองค์ ในการพัฒนาลุ่มน้ำลำนางรอง และอ่างเก็บน้ำทั้ง 3 แห่ง เพื่อเอื้อประโยชน์ทั้งในภาคการเกษตรและอุปโภคบริโภค
เริ่มจากเราเป็นผู้ได้รับผลกระทบก่อนคือช้างเข้ามาในบ้านในสวนเรา คือเราลดการขัดแย้งระหว่างคนกับช้างครับเรามีวิธีการคือมีการสอบถามว่า ช้างออกตรงไหนเข้าตรงไหน แล้วก็มีการลาดตระเวนเฝ้าระวังไหมครับ แล้วก็มีการผลักดันคือเราไม่พยายามที่จะไม่กดดันช้างเกินไป เราพยายามรักษาระยะห่างระหว่างคนกับช้าง เพื่อความปลอดภัยของคนและช้างครับ คือเราจะมีห้างเฝ้าระวังหนึ่งแล้วก็จะมี การ วางแนวอาสาตามจุดแนวชายขอบป่า มีการลาดตระเวนสองดูร่องรอยช้างมาหากินอย่างเงี้ยช้างออกมาหากินอย่างเงี้ยถ้าเป็นไปได้เราก็จะพยายามผลักดันให้เขากลับไปที่แนวป่า ที่นอกที่ทำกิน แต่ถ้าเขานอกเหนือที่ทางเขาหันไปตรงนู้นเราก็จะบอกอาสาอีกจุดหนึ่งว่าช้างไปตรงนั้นนะให้เตรียมรับมือให้เฝ้าระวังไว้ด้วยอย่างนี้ครับ
นับเป็นหนึ่งในความสำเร็จของการสนองในพระราชดำริของพระองค์ ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอรมน ได้ร่วมบูรณาการขับเคลื่อนการดำเนินงาน พร้อมทั้งมีส่วนร่วมในการพัฒนาเพื่อสร้างสังคมที่มั่นคง รากฐานที่มั่งคั่ง เศรษฐกิจที่ยั่งยืนให้กับประชาชนตลอดไป
มีราชดำริมาการสร้างเขื่อนและก็มาจัดสรรนี่เป็นโครงการพระราชดำรินี่ภูมิใจมากเลยครับ <laughs> ชีวิตนี้ต้องหาค่าตอบแทนไม่ได้หรอกครับผม
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส www.isoc.go.th รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน 1374